อันแล้วก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมบอล เอ จี นะในเกม ฟีฟ่าออนไลน์สี่นะ อ่าผลอ่ามาอัปเดตผลบอลเมื่อคืนนิดนึงสำหรับอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลนะ ก็โดนกันไปเละทั้งทั้งคู่นะสำหรับอ่าลิเวอร์พูลก็ อ่าโดนแอสตันวิลล่าเปิดบ้านยำเละไปเจ็ดประตูต่อสองนะ <laughs> อันนี้อึ้งนะถือว่าอึ้งมากเลย แล้วก็สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน โดนอ่าสเปอร์ยำเละไป หกหนึ่ง นะ <laughs> ถือว่าโคตรเหี้ย มันตอนผมผมได้ดูคู่เดียวไว้ผมได้ดูแค่ของแมนเชสเตอร์นะ ลิเวอร์พูลผมไม่ค่อยได้ดูผมมาดูไฮไลท์ตอนหลัง ผมดูแบบแมนเชสเตอร์แล้วรู้สึกอึดอัดแทนอ่ะอึดอัดแทนแฟนบอลนะ ความรู้สึกแบบ ถ้าได้นักเตะที่ว่ามันเป็นข่าวเว้ยสี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะ ทั้งซานโช ทั้งอเลสเทเลสอะไรพวกเนี้ยเอามาแทนลุคชอจะดีมากเลยเว้ย แต่ว่าพอมันไม่ได้พอมันเล่นแบบนี้มันรู้สึกเลยว่าเรา มันต้องหานักเตะเพิ่มอะทุกคนเข้าใจปะ เออแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะผมไม่ได้ดูผมมาดูไฮไลท์นะ นักเตะที่น่าจะทำงามไส้สุดก็น่าจะเป็นอาเดียนนะ <laughs> โคตรแบบโคตรปั่นแหละมันก็ปีที่แล้วมันก็ มันก็เป็นแบบนี้นะแต่ว่ามันเหมือนว่ากองหลังแบบฟานไดมันยังช่วยไว้ได้ เออเอาละครับเกมแรกนะมาเลยน่าจะเกมเดียวนั่นแหละทุกคน เจอคุณเอ่อชื่ออะไร ชื่อบิลีฟหนึ่งหนึ่งป่ะ <laughs> ลูกตักบริบูรณ์หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะเล่นเกมได้นะอายุน่ายังน้อยอยู่ เอ่อ ผมอยู่เป็นอ่าฝั่งผมเป็นสีน้ำเงินนะเอ่อบุกจากขวาไปซ้าย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อ่ะเขี่ยบอลจากแดนกลางเลยนะทุกคนมา จังหวะนี้ก็ อ่าชาริโต้นะของเขาว่า เลี้ยงซิกแซกซิกแซกไปมา อ่าเอเดลมิลิเตา แล้วก็ชิชาริโต้ จังหวะนี้หยุดแล้วก็เปิดเข้าไปแม็กไวร์ดักได้ก็ส่งมาเลกิลอน ใครรู้สึกเหมือนผมบ้างครับว่าเมื่อคืนว่า แม่ง ถ้าเกิดลูกนั้นอ่ะลูกมัสยาวอ่ะถ้ามัสยาวไม่สวนกลับแล้วมัสยาวล้มลงไปอ่ะ มัสยาวอาจจะไม่โดนใบแดงเว้ยคนที่โดนใบแดงอาจจะเป็นลามิล่าบอลมันอาจจะพลิกเป็นกี่คนละหน้านะฝั่งที่เป็นได้หกประตูอาจจะเป็นแมนยูนะ <laughs> เออทุกคนคิดป่ะ เออถ้า มัสยาวเก็บอาการได้นะทุกคน เพราะจังหวะนั้นอ่ะก็คือเหมือนว่าเรามี วี อาร์ อยู่แล้วใช่ป่ะ คือยังไงมันก็ มันก็มีโอกาสที่ว่า ลามิล่าจะโดนใบแดงนะเพราะเขาแบบโดนแล้วเขาเหมือนเขาเห็นแล้วว่าโดนแล้วเขาพยายามเจตนาเอาศอกขึ้นสูงกว่าเดิมอ่ะ เออ ผมว่าเขามีสิทธิ์โดนนะถ้า วี อาร์ ตรวจอ่ะนั่นแหละ แต่โดยที่ว่า มาซิยาเก็บอาการไม่อยู่ก็เลยไปสวนตบเขาที่ใบหน้า มันกด กดกดฟีฟ่ามันถ้าเจตนาจงใจแล้วก็ทำร้ายถึงจะเจ็บไม่เยอะก็เถอะ ยังไงมันก็ มันต้องใบแดงอย่างเดียวอะ <laughs> เออ ถือว่าเป็นบทเรียนให้มาซิยาไปแล้วกันนัดนี้ ถ้ากลับกันนะ ถ้ามาซิยาทิ้งล้มนะ ผมว่าแมนยูชนะเว้ย เพราะตอนเริ่มเกมทรงแมนยูมันก็ดีนะเว้ย บุกสวนโคตรมันเลย เออ เดี๋ยวมาดูในเกมกันคร่าวๆแล้วกัน มาแซดอูริเย ฮอยเบิร์ก ฮอยเบิร์กนี้ผมขอพูดนิดนึง ไม่โคตรเก่งไอสัตว์ เก็บจังจังหวะสองอะจังหวะสองแม่งเก็บได้หมดเลยเว้ย โคตรเก่ง แล้วยืนกับซิโซโก้แบบซิโซโก้แบบ ลงตัวจัดๆ แล้วก็ไอโดมเบเล่ทำเกม โอ้โห แบบโคตรโคตรเถื่อนแม่งเลยผมชอบ น้ำมูแบบจัดมาแบบกลางสเปอร์แบบเก็บ ป็อกบาบูโน่แบบหมดเลยเว้ย เก็บจนแบบไม่เหลือเลยเว้ย แล้วฮอยเบิร์กแม่ง เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่น้ำมูแบบแกต้องการอะ แม่งแล้ว killer pass ได้ด้วยแล้วเก็บบอลได้หมดเลยทุกคน ผมนี่แบบตอนแรกผมเฮี้ยโคตรอึ้งอะตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันเขาก็ดีนะ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ แล้วก็นักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะเป็นลาเมล่าแล้วกัน ถ้าตัดจังหวะลูกตุกติลูกนั้นไปก็ ค่อนข้างเป็นคนที่ขยันนะลูก ของลาเมล่านะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบ รู้สึกจะ ลูกลูกบอลอยู่ตรงไหนเขาจะอยู่ตรงนั้นอ่ะเหมือนคล้ายๆแบบกองเต้ลองสังเกตดูดีนะ ไม่ขยันมากเลยเว้ย แล้วก็อีกคนที่ผมชอบก็คือ มีซอนเว้ย ไอ้เชี่ยนี่ขนาด น้ามูออกมาบอกว่า ซอนไม่ฟิตไอ้สัตว์นี่แม่งเอาความฟิตของนักเตะแมนยูมามัดรวมกันอ่ะยังสู้ซอนไม่ได้เว้ยเหี้ยซอนโคตรฟิต ฟิตแบบฟิตเหี้ยๆแม่งเอ้ยโคตรเก่งไอ้เหี้ยเร็วชิบหาย แบบพอโยนตักให้ใช่ปะ ตักให้ซอนแม่งซอนวิ่งแบบหายไปเลยเว้ย แม่งวิ่งแบบ speed ถึงก็คือแบบไม่ต้องตามหลังมันแหละแม่งตามไม่ทันอยู่แล้วเว้ย แม่งเอ้ยโคตรเถื่อน อีกคนก็เฮลิเคนเว้ยแม่งจ่ายบอลแต่ละครั้งแม่งเพื่อนแบบเพื่อนอยู่ที่ตำแหน่งแบบเกือบจะได้ยิงทุกครั้งอ่ะสำหรับเฮลิเคนนะ เป็นคนที่จ่ายบอลดีมาก ผมนี่ชอบมากเลยเฮลิเคนแม่งเปลี่ยนจากสไตล์แบบยิงเยอะกลายมาเป็นแบบ อ่า จ่าย killer pass แบบสวยๆอ่ะแม่งสวยจัดเลยทุกคน เฮียโคตรเก่ง แล้วก็มีใครมั่ง ของ แล้วก็กองหลังใช่ไหมของสเปอร์ที่เด่นๆผมว่าเนี่ยเป็น เอ่อซานเชสแม่งเกะตัวนี้ก็เก่งนะถ้าไม่ติดเสียเตะลูกจุดโทษเสียจุดโทษอะ แม่งเก็บกวาดกองหน้าแบบ เก็บมาซิยาแบบเงียบไปเลยเว้ย เงียบกริบ เก็บกองหน้าแบบได้หมดเลยมันอาจจะแบบทดสอบไม่เยอะเพราะว่า มัสซิมัสซิยาวไงมันโดนไล่ออกเร็วเพราะเหลือสิบคนก็แมนยูเขาบุกได้น้อยไงมันก็โดนแบบฮอยเบิร์กกับซิโซโก้แบบเก็บหมดอ่ะ มันก็เลยไปยาก อีกอย่างหนึ่งนักเตะที่แบบ มาดูนักเตะพวกที่ผิดพลาดมั่งแล้วกัน เอาเลยคนแรกเลย ต้องยกให้เขาเลย ลุคชอ ไอ้เชี่ยเออแซดูริเยแม่งโคตรเก่งเลยแม่งเน็ตแมตตีแม่งอยากให้ man of the match เลยเว้ยแม่งเติมโคตรมันไอ้เชี่ยแบ็คเอิม แบ็คสเปอร์สองข้างแม่งเติมมันจัดเติมสุดลงสุดอ่ะเนี่ยถ้าแมนยูหาแบบนี้ได้นะเว้ยโคตรมันเลย ตอนเนี้ยมูรินโญ่อะได้จิ๊กซอว์เกือบครบแล้วเว้ย โอ้โหสุดๆแม่งเลกิลอนก็เติมลงแบบโคตรมันแซดอุริเยแม่งเติมแบบลูกชอมันหายหายง่ายอ่ะแล้วแซดอุริเยแบบ วิ่งแบบวิ่งเหมือนวิ่งในทุ่งนาทุ่งกว้างไอ้เหี้ย โคตรง่ายง่ายเกินไปอ่ะทุกคนมันง่ายเกินไป แล้วก็ <coughs> มาความผิดของแมนยูแล้วกัน ดี เค อาร์ มันแบบมันโดนเยอะไงมันก็เลยแบบ เอาจริงๆมันก็แต่ละลูกมันก็รับไม่ได้แหละนะความสามารถมันก็ มันก็เก่งเกินไปถ้ารับได้ บางลูกมันโดนจ่อๆแบบมันรับไม่ไม่น่าจะรับได้แล้วไงแล้วก็ คนที่ผิดต่อไปก็ วันวิวันวิสาก้า สู้เลกิลอนไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ยสู้ไม่ได้เลยเว้ย เชี่ยสู้เลกิลอนไม่ได้เลยเว้ยวันบิสาก้า โหโคตรเถื่อนแล้วก็มีใครอีกอะ มี แม็กไว เหี้ยแม็กไว แม็กไวโคตรเหี้ยเลยเว้ยแม่งจังหวะเสีย เสียประตูแรกให้ดอมเบเล่อะ ไอ้เหี้ยไปดึง เอ่อไปดึงลูกชอเว้ยไอ้เหี้ยแทนจะดึงฝั่งตรงข้ามแม่งไปดึงลูกชอให้ล้มไอ้เหี้ยถ้าลูกจังหวะนั้นถ้าไม่ดึงลูกชออะ
You're never gonna make it, you're not good enough.
ลูกช อมีสิทธิ์สกัดได้นะเว้ย
There's a million other people with the same stuff.
แต่แม่งเอ้ย
You really think you're different, man?
โคตรเหี้ยเลยอ่ะดูแบบ
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
ไม่ ไหวอ่ะ
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
ก็ใบใบยี่แบบ
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
ออกบอลแบบ
You gotta take it slow.
จงชาง
You can't be a pro, don't waste your time no more.
มากเข้า แบบน่ากลัวแบบเข้าแบบ
Who the fuck are you to tell me what to do?
เหมือน จะวืดวืด วืดแล้วก็ส่งแบบ
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
ไม่ไม่ชัวร์หลาย รอบนะ แล้วก็มี ลูกนึงที่แกส่งไปแล้วก็เฮลิเคนตัดได้แล้วก็
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
ซอนมิน ตบกลับให้เฮลิเคนยิงแบบโล่งๆ อ่ะ ก็นะมัน สู้ไม่ได้ว่ะเอาความจริงคือสู้ไม่ได้เลย
There's no way that you make
ก็มีใครอีกอะ ป๊อกบาก็หายไปจากเกม มาติดก็ดีอยู่นะแต่มันมันเหมือนป๊อกบากับบรูโน่โดนเก็บหมดอะแล้วมันเล่นไม่ได้เว้ย แล้วก็ อ่ารัดฟอร์ดรัดฟอร์ดก็ค่อนข้างหายไปจากเกมนะ แต่ในความรู้สึกผมผมอยากให้รัดฟอร์ดอะเล่นกองหน้านะเว้ย คือเขาเป็นนักเตะแมนยูคนเดียวที่แบบ อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วรู้สึกว่ามันอันตรายอะ คนอื่นผมไม่ค่อยรู้สึกว่ะพอเข้าไปอะ เพราะ ว่ากรีนวูด
You're never gonna make it, you're not good enough.
มันอยู่ นอกกรอบเหมือนมันยิงไกลมันมันมัน
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
จะดูน่ากลัว กว่านะ
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
แต่ เหมือนแรชฟอร์ดอ่ะ
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
เขาดูน่า กลัวนะ
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
ระหว่างที่อยู่ในกรอบเขตโทษ ของฝั่งตรงข้ามอ่ะ
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
ก็มาซิยาวก็
I don't
key man คนสำคัญแล้วกันเกมนี้ที่โดนแพ้ยับเยิน หกหนึ่งนะ
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
เออเป็นที่ เขาแหละถ้า
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
สิบเอ็ดตัวเท่า กัน มันเกมมันแลก สนุกอยู่นะเว้ย
But no, you can't listen, that shit is all fiction.
เกมมันก็มันอยู่อะ
Cause you hold the power as long as you're driven.
แล้วก็เมสันกรีนวูด เขาก็ตามเกมแล้วนะ เพราะว่ามันเหลือสิบคนแล้วเขาก็ค่อนข้างหายจากเกมอยู่เหมือนกัน ก็ได้กระชากลากเลื้อนนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่ มาบ่นเยอะละ มาดูในเกมดีกว่า จังหวะนี้โดนตีเสมอนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จาก คาเลนเซดอฟ ในสีเสื้อของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ จังหวะนี้เฮลิเกนตั้งเกมขึ้นมาใหม่ เขากด pause มานะจังหวะนี้ เออผมผมถึงไม่ได้แฟนแมนยูหงุดหงิดแทนหงุดหงิดชิบหายเลยไอ้ซอนไม่เก่งชิบหายเลยซอนน่ะ ไม่เงยมึงซื้อมาเลยแมนยูมึงซื้อมึงไม่ต้องซื้อซานโชมึงซื้อซอนน่ะ กูบอกเลย ไอ้เหี้ยเก่งเลยซื้อซอนมึงเก่งเลยมึงไม่ต้องซื้อหรอกซานชงซานชงซานโช อ่ะ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
ไอ้เหี้ยเอ้ ย
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
แม่งเอ้ย
I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man.
รู้นี่แม่ง
There's too many others and you're not that great, man.
ตอน มีข่าวเลกิลอนอ่ะแม่งซื้อเล
Stop what you're saying, stop what you're making.
กิลอนมาแทนลูกจอ แม่ง
Everybody here knows that you just
ว่า work <laughs> โอ้มาจังหวะ
nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore.
นี้เอ่อมาซิยาวมาซิยาวหลุดแล้วยิงโดน
All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
เซฟได้อยู่จังหวะนี้ เลกิลอน เลกิลอนยังได้อยู่
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
ได้เป็นลูก เตะมุม
It's about to head south.
มาซิยาวอยู่ที่ด้านเตะมุมนะจังหวะนี้ถึงวิ่งรอไปหนึ่งคนแล้วเปิดมาเฮลิเคน โมงเข้ามาแล้วแม็กไวโมงไม่ได้ว่ะจังหวะนี้ แต่วันนี้หนึ่งหนึ่งนะนาทีที่แปดสิบหกแล้วแม่งเกมจะเสมอหรือเปล่าทุกคนมาดูกัน จังหวะนี้ก็ ลูกจ่อ ลาเมล่าแซดอุลีเย ลาเมล่า คอยเบิร์กไม่เก่งว่ะอยากได้แม่ผมเป็นถ้าผมเป็นแมนยูผมอยากได้ฮอยเบิร์กมาคุมมากเลยเว้ย มายืนกลางอ่ะมายืนกลาง support บูโน่กับป็อกบาผมว่าแม่งโคตรเอาเลยเว้ย ไอ้ลิเคนหลุดว่ะจังหวะนี้นาทีที่เก้าสิบบวกสามยิงชนคานเอาโหม่งได้ว่ะเอาย้อยเรียบร้อยนาทีที่เก้าสิบบวกสามเฮลิเคนโหม่งเข้าไป กลับมาขึ้นนำอีกครั้งนะจะเป็นประตูชัยเลยหรือเปล่า เกมจะจบแค่นี้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน เขี่ยบอลครับเริ่มเกมแล้วก็ เป่าหมดเวลาไปครับก็ชนะก็ไปนะตานี้ ก็เหมือนมาบ่นมากกว่าเหมือนไม่ได้มาเล่นบอลนะเหมือนไม่ได้มาพากบอลนะ <laughs> โอเคหากดูชอบใจฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ